สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งเนาะสำหรับกิจกรรมเสบียงพรีเมียมของกิจกรรม KOF นะคะ King of Fighter นะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะก็วันที่ สิบสาม นะทุกคนก็จะมีตรงนี้สำหรับเสบียงพรีเมียมมาทั้งหมด ห้า วันนะคะ ก็มาทำตรงนี้เนาะจะได้เป็นตั๋วโทเค็น KOF เอาไปเล่นฟรีนะคะทุกคนก็จะมีการ ล็อกอินเนาะใช้เพชรอ่ะก็จะมีใช้เพชรรวม สองร้อยห้าสิบ เพชรเนาะเดี๋ยวเราจะมาเติมเพชรกันนะคะ เพื่อที่จะรับตั๋วเนี่ยเอาไปเปิดฟรีในกิจกรรม KOF นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะเหมือนมันจะมีตรงนี้ด้วย กิจกรรมตรงนี้นะคะ ที่จะแจกตั๋ว KOF ฟรีเนาะถ้าเราเก็บแต้มครบนะ อันนี้จะเป็น เก้าสิบห้า แต้มนี่มีภารกิจท้าด้วย มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เข้ามาเล่นกันนะทุกคนเราจะได้ฟรีนะคะ เอาไปสุ่มเนาะอ่ะเดี๋ยวเราขอเติมเกมก่อน เติมที่ร้านขั้นเทพเติมเกมได้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาเติมพร้อมกันนะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม อาร์ โอ วี หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา อาร์ โอ วี กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ อาร์ วี เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราเติมเกมจากร้านขั้นเทพเติมเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากดตรงนี้เลยนะ คือจริงๆนะ ร้านขั้นเทพเติมเกมถูกที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่แบบเราหาข้อมูลมาใครที่อยากเติมนะคะ อ่านรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย ร้านนี้เราใช้เติมประจำนะทุกคน แล้วก็สำหรับคนไหนนะคะที่ไม่ได้เล่นเกม Mobile Legends เนาะ หรือว่าสนใจ ไอ ดี เกม อาร์ วี นะคะ แนะนำร้านแอดมินต้นนะคะ ทุกคน อ่ะกดรับไปเลย เราจะได้เฮ้ย ได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด โทเค็นเลย ได้เยอะมากๆ โอ้โห บอกเลยนะว่าเยอะมากนะทุกคน สำหรับการเติมครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มไปเลยนะคะ ที่เดียว สิบ ครั้งนะทุกคนว่าเราจะได้อะไร แต่เราขอเปิด เปิดนี้ไปก่อน สิบ ครั้ง อืมอย่างแรกที่เราจะได้คือ ได้อะไรวะ ตัวอะไร ไป เซริเลียสนะคะทุกคนนี่อ่ะอันนี้ได้เป็นตัวยูเรนัสยูเรนัสอุ้ยได้ skin เยอะมาก แล้วก็อันนี้เปิดปิงโก ปิงโกแนวเฉียงอย่างนี้ได้อะไรเนี่ยพี่จ๋า ได้ตัวกวินเนีย กวินนิเวียอือหือแคปเก็บไว้ดูก่อนละกันกวินนิเวีย ก็ถือว่าอาจจะคุ้มไหมทุกคน เพราะว่าไม่เปิดฟรีนี้ได้มานี่อ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะทุกคน ซึ่งปิงโกนะคะ ถ้ามันปิงโกไปครั้งแรกแล้วเนาะมันก็อาจจะใช้ปิงโกรอบอื่นๆไม่ได้ใช่ปะ อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาก็อาจจะใช้ปิงโกแบบ อันอื่นไม่ได้เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง สุ่มไปเลยไหมทีเดียวสิบครั้งเราจะออกไหม มาจะแบบการันตีคือเราอยากได้ตัวนี้มาก ตัวเนี้ยทุกคนตัวซูอ่ะมันเป็น skin แอคอะเออ แต่เสบียงพรีเมียมมันจะไม่มาแล้วนะทุกคนถ้าหลังจากนี้ก็ต้องไปสุ่มเออพูดว่าไงดีก็ต้องแบบแบบว่ารอส่วนลดนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันของอันนี้ อันนี้อาจจะเปิดได้อีกประมาณสิบครั้งก็คือสองช่องอย่างนั้นก็แบบต้องเติมเองแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มไปเลยนะคะ คือเพชรเราเยอะมากนะทุกคนเราอาจจะแบบสุ่มไม่เกิน อืมนั่นแหละหมื่นเพชรอะไรเพชรก็ว่าไป ก็ตกลงไป ได้ตัวอะไรมาวะสองพันเพชรกู ปาติโต นักมวยซะด้วย ได้ตัวมังกรได้ เอสเตส ไปยาวๆได้เวล อ่าเราก็ได้ปิงโกได้เป็น <laughs> ปิงโก ได้ปิงโกมาอันหนึ่งแล้วอืมกดยืนยันไปนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเปิดไป ยาวๆเลยมั้งอืมอ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปอีกสิบครั้งนะทุกคน อือหือ ฟารามิส ปึ้งแล้วก็เปิดเป็นอันนี้ได้ ขอปิงโกเถอะอะ ได้มา skin ถาวรได้อันเดียวเนาะเราก็ สุ่มโทเค็นไปอย่างนี้นะคะโทเค็นได้มาอย่างนี้อะ เราก็เปิดไปอีกสิบครั้ง ไปกันต่อแบบเร็วๆ กะแบบไม่มีให้เตรียมจงเตรียมใจอือหือ กดยืนยันไปนะทุกคนได้โทเค็นมาสองอัน กดเปิดไปโทเค็นอีกอันนึง ได้ skin คูฟล่าอืมก็โอเคอยู่มั้ง มั้งอ่ะแล้วเราก็เปิดไปอีก หกพันเพชรแล้วนะเว้ยหกพันเพชรแล้วนะมอสโคปมอสโคปมา มาหน่อยไทเลียวอ่ะได้ไทเลียว skin ใหม่ไทเลียว อ่ะได้ใหม่อีกตัวหนึ่งได้เป็น บอกเลยนะว่าจังหวะการปิงโก เลียวฮูมาก โอเค ไปอีก ยาวๆ ไม่คิดว่าจะหมดเยอะเนาะ ได้ตั๋วมาอีกสองอัน ปิงโก ปิงโกมาหน่อย คือไม่เข้าใจว่าแกล้งหรืออะไร อ่ะ เปิดไปอีก ทุกคนเราคิดว่าจะแบบพอแล้วแหละ อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ได้ skin อะไรวะ ได้ skin อันนี้ skin ออกหรือวะได้ skin เดียทอส อือหือ โอโรจิ โอโรจิคริสโน แล้วก็แค่เก็บไว้ดูหน่อยละกัน วันนี้ได้มาสอง skin เนาะทุกคน แล้วก็ปิงโกอีกครั้งหนึ่งได้เป็น โอ้โห ทุกคนดวงดีเกินไปแล้ว ได้ กูชิออนปะ <laughs> ได้กูชิออน เอ้ยต้องการซูไหนไอซูไอซูออกมาหน่อยดิ อ่าได้กูชิออนนะทุกคนไปรัวๆ บอกเลยนะว่าตู้นี้อาจจะเป็นตู้ที่แพงที่สุด ไม่นะ ตอนเนี้ยเรามีหมดละ เหลือแต่ ออโรล่ากับตรงนี้กับซู เอาไว้ก่อนละกัน เอาไว้ค่อยคุยดีไหม ยังไม่หายดี เพชรจากหมื่นสองนะทุกคน เอ้ยเพชรจากสองหมื่นห้ามั้งเหลือ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น เอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอนารุโตะ นารุโตะมารัวๆคาถาปิดจัมโบนะทุกคน เดี๋ยวไปค่อยสุ่ม เอิม เออ เอาไว้ก่อนแล้วกัน อยากได้ซูนะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็โอเคแหละทุกคน เพราะว่า skin ค่อนข้างที่จะ เยอะแยะมากมายนะคะ ฝากกดกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะทุกคนบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดถึงกระดองใจ